Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษกับครูตุ้ม และสำหรับวันนี้คุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาข้อสอบนะคะลูก เพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบของนักเรียน ไปดูกันค่ะว่าคุณครูมีเนื้อหาเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะคะ Read and answer ก็คืออ่านเรื่องแล้วตอบคำถามไปดูเลยค่ะ สำหรับน้องป.3 เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแบบสั้นๆ 3-4 บรรทัดนะคะลูก ทีนี้หลักการทำเนื้อเรื่องเนี่ย หลักสำคัญเลยก็คือการสังเกตนะคะ เพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยแปลคำศัพท์ไม่ถูกนะคะลูก เพราะฉะนั้นการสังเกตในการทำข้อสอบเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ทีนี้การตอบคำถามของเนื้อเรื่องแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะลูก บางครั้งเขาก็จะให้มาเป็นตัวเลือกเลย A B C บางครั้งก็จะมาในรูปแบบของการเติมคำอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาแนะนำการเติมคำนะคะลูก ทีนี้พูดถึงการเติมคำเนี่ยมันจะง่ายนะคะไม่ยาก ก่อนอื่นเลยลูกดูเนื้อเรื่องพอคร่าวๆก่อนนะคะว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยลูกจะสังเกตเลยว่าประธานจะเป็นไอหมดเลยนะคะ คนที่เล่าเรื่องก็น่าจะเป็นคนนี้ก็คือวีนานะคะลูก แล้วพอมาเป็นคำถามเขาจะใช้ชีซะส่วนใหญ่ เพราะเขาแทนวีนานะคะลูกเอาละทีนี้เรามาดูกันว่าหลักการสังเกตเป็นอย่างไร ดูที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อ1ค่ะ Her name นะคะลูกเรามาดูที่ตัวสังเกตก็คือ name นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราสังเกตเราก็ไปดูในเนื้อเรื่องคำตอบก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องนะคะ อยู่ตรงบรรทัดแรกเลยนะคะ ลูกประโยคแรกเลย เพราะฉะนั้นตัวที่ขาดหายไปตัวนี้ก็น่าจะเป็นวีนา ใช่เลยค่ะลูก ตัวเราก็เอาวีนามาเติมเท่านั้นเองไม่ยากนะคะ ใช้วิธีสังเกต พอข้อ2เห็นไหมลูก she is years old เราก็สังเกตที่ years old นะคะ แล้วไปดูที่เนื้อเรื่องก็จะอยู่ที่ประโยคนี้นะคะ year old แล้วตัวที่หายไปก็น่าจะเป็น age นะคะ คือตัวนี้ใช่ไหมคะลูกเห็นไหม ไม่ยาก ต่อไปข้อ3ค่ะลูก she has brother ตัวที่สังเกตก็คือ brother นะคะ คือตัวนี้เห็นไหมลูกเนี่ย ตัวที่หายไปก็ เป็น two เห็นไหมคะ เราก็เอามาเติม ส่วนข้อ4ลูกดูนะ they แล้วก็ go to school เราก็มาดูที่ go to school by นี่อยู่ตรงนี้นะคะ หล่นลงมาอยู่บรรทัดข้างล่าง เพราะนั้นตัวที่หายไปก็น่าจะเป็น Bus นะคะ ลูกเราก็เอามาเติมนะคะ ส่วนข้อ 5 she likes a book ตัวสังเกตก็คือ a book นะคะอยู่ประโยคสุดท้ายเลย ตัวที่หายไปก็จะเป็น reading เราก็เอามาเติม เห็นไหม ไม่ยากนะคะลูก ใช้วิธีสังเกตแล้วก็คำตอบเนี่ยก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องหมดเลยนะคะ เอาละพอเข้าใจบ้างไหมคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปเลยนะคะลูก เรื่องต่อไปก็คือ verb to be is am are นะคะ แล้วก็ verb to have have กับ has เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Verb to be ก่อนนะลูก จำไว้นะคะ am เนี่ยใช้กับประธานตัวเดียวก็คือ I คุณครูแยกให้เลยนะคะ ส่วนประธานพหูพจน์ you we they หรือคำนามพหูพจน์ the boys สังเกตนะคะ จะเติม s คนหลายคนเห็นไหม Tom and Lisa ตรงนี้เราจะใช้ are ประธานพหูพจน์นะคะ ประธานเอกพจน์ค่ะ he she it คำนามเอกพจน์ เห็นไหมลูก คนคนเดียว สิ่งของสิ่งเดียว สัตว์ตัวเดียว เราจะใช้ is นะคะ นี่คือ ประธานของ verb to be is am are ในการใช้ในประโยคนะคะลูก ต่อไป ไปดู verb to have นะคะ ประธาน I you we they คำนามพหูพจน์นะลูก คนหลายคนนะคะ สิ่งของหลายสิ่งจะใช้ have นะคะลูก ต่อไปประธานเอกพจน์นะคะ he she it คำนามเอกพจน์คนคนเดียว สิ่งของสิ่งเดียว สัตว์ตัวเดียว เราจะใช้ has นะคะ เอาละ พอเข้าใจบ้างไหมคะลูก คุณครูทบทวนให้ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบประโยคนะคะ เอาละเขาจะให้น้องเติม is am are have has เลยนะลูก 5 คำ 5 ตัว ทีนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะลูก เพราะฉะนั้นลูกดูหลักวิธีการนะคะ เวลาเราจะเติม ก่อนอื่นเลยน้องต้องมาดูคำแปลของแต่ละตัวก่อน is am are ก็จะแปลว่าเป็นอยู่คือ have has ก็แปลว่ามีนะคะอ้าว sorry เอานี้ก่อนขอโทษ มาดูที่การใช้ของ is am are ก่อนนะคะ is ก็จะใช้ประธานเอกพจน์ครูจะใช้ตัวย่อ o อ่างนะคะ ส่วน am ก็ใช้กับ I ค่ะ ส่วน are ใช้กับประธานพหูพจน์นะคะ ส่วน have has ก็จะแปลว่ามี have ก็จะใช้ประธานพหูพจน์ ส่วน has ก็จะใช้ประธานเอกพจน์ เวลาทำให้หนูเขียนไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วหนูจะไม่พลาดนะคะลูก ต่อไปมาดูประโยคที่เขากำหนดให้ เขาจะให้น้องเติมทั้ง5คำนี้เลย ไม่ซ้ำกันนะคะแต่ละตัวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาให้5ข้อ5คำมาเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยน้องมาดูที่ข้อ1ประธาน I ส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะเติม verb to be หรือ verb to have ให้ดูส่วนขยายข้างหลังนะคะอย่างข้อหนึ่งก็คือ student เห็นไหมคะ นักเรียน เห็นไหมลูก นักเรียน หนูจะบอกว่าฉันเป็นนักเรียนหรือฉันมีนักเรียน น้องก็ต้องพิจารณาดูนะคะ ในที่นี้ก็คือฉัน เห็นไหม I ฉันเป็นนักเรียน ใช่ไหมลูก หนูจะมาบอกว่าฉันมีนักเรียนไม่ได้ I ประธาน I ใช้กับ am เห็นไหมคะ ต่อไปพอมาข้อ 2 ให้ลูกหาประธานก่อนนะลูก Sam เห็นไหมประธานเอกพจน์ ทีนี้เอกพจน์แน่นอนไม่ is ก็ has แต่เรามาดูส่วนขยายข้างหลัง dog two dog เห็นไหมสุนัขเอาจะบอกว่าแซมเป็นสุนัข หรือแซมมีสุนัขเห็นไหมลูก นี่คือหลักวิธีการทำนะคะ การสังเกตนะลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้อง has ค่ะแซมมีสุนัขสองตัว เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะข้อ 3 นะคะแอนนาประธานเอกพจน์นะลูกเขียนไว้เลยกันพลาดนะคะ ต่อไปเราก็มาดูส่วนขยายข้างหลัง girl เห็นไหม beautiful girl ก็คือเด็กผู้หญิงสวยแอนนาเป็นหรือมีเนี่ยลูกก็สังเกตอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ 3 ก็ต้องเป็นเห็นไหมแอนนาเป็นเอกพจน์ต้องใช้ is ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่สวยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 4 ค่ะ The boys ประธานพหูพจน์เห็นไหม boy เติม s นะคะลูก ดูส่วนขยายก็คือ in กับ room ในห้อง ในห้องเนี่ยน่าจะอยู่นะ อยู่ในห้องหรือมีในห้อง ประธานพหูพจน์ก็คือ are กับ have ทีนี้ก็ต้องเป็น are ค่ะลูก The boys are in the room เห็นไหมลูก เด็กผู้ชายอยู่ในห้อง เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะข้อ 5 ลูกต้องอย่าลืมนะคะว่าต้องหาประธานก่อนว่าเป็นเอกพจน์พหูพจน์ the women เห็นไหมเป็นผู้หญิงหลายคนนะคะ ตัวนี้เป็นพหูพจน์นะลูก เปลี่ยน man เป็น men คุณครูสอนแล้วนะคะคำนาม ทีนี้เมื่อรู้ว่าตัวนี้เป็นพหูพจน์ เรามาดูส่วนขยาย long hair ผมยาว เป็นผมยาว อยู่ผมยาว คือผมยาว หรือมีผมยาว เห็นไหมคะ ถ้ามีประธานพหูพจน์ก็ต้อง have เห็นไหมคะ การเติม verb to be verb to have เนี่ยค่อนข้างยากนะคะลูก อันเนี้ยน้องจะต้องรู้ความหมายของประโยค เพราะฉะนั้นทำดีๆนะคะ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะคะลูก เอาละคิดว่าคงพอเข้าใจบ้างนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้คุณครูขอทบทวนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรื่องอื่นๆ เดี๋ยวคุณครูจะต่ออีกคลิปหนึ่งในคลิปหน้านะคะลูก เอาละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.